พี่ทำอะไรอยู่อ่ะพี่
พี่เพิ่ง cast เกมเสร็จ
เหรอ
ใช่
ข่าวเกิน
เอาพี่เป็นคนขาวอยู่แล้ว เออ ก็ขาวนะในกล้องจริงฉันก็ขาว กล้อง iPhone ไม่หลอกอยู่แล้ว โอ้โห ใหญ่กว่าเขาอีกอ่ะ ใหญ่ โอ้โห ใหญ่มากอ่ะทุกคน มันมันลืมบัมซัมเบ้มากอ่ะ ใครอยากเจอเมื่อกี้บอกเลยว่าเด็ดเจง โอ้โห ใหญ่มากอ่ะ เด็ดโคตรเด็ดอ่ะ อืม
เห็นแล้วใหญ่อะ
สวัสดีครับ
ไม่ไม่ไม่พี่หมายถึงพี่เจอผู้หญิงเมื่อกี้โอ้โหโคตรเด็ดเลยโอ้โหนมโคตรใหญ่อ่ะเออเอาไอสัตว์ปัดหมิงโก โหโคตรใหญ่อ่ะเออ อืม อย่างใหญ่อ่ะ
ครับ
มาเลยค่ะ
ทำอะไรอยู่เนี่ยครับ
ไม่ได้ยินเลยค่ะเสียงพัดลมดังมากเลย
ทำ ทำอะไรอยู่ครับ
เพิ่งตื่นค่ะ
ทำอะไรนะ
เพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น
ใช่
อ๋อไม่ไปทำงานเหรอ
ก็ทำอยู่เนี่ยค่ะงานอ่ะ
เล่นเกมหรือว่าไง
ก็เป็นพวกแบบว่าแบบเจ้าของเว็บพนันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
ไม่กลัวตำรวจจับเหรอ
กลัวทำไมอ่ะอืมกลัวเหรอไม่กลัวหรอกตำรวจยังเล่นเลยกลัวเหรอไม่กลัวหรอก
ตอนนี้ ตตอนนี้กำลังระบาดเลยนะ
ก็ระบาดไปดีแต่เว็บเรามันแบบว่าผ่านน้ำอ่ะเข้าใจปะผ่านน้ำอ่ะ
กลุ่มอะไรกลุ่มอะไรไหนลองว่ามาดิเราจะได้ไปเพิ่มเพื่อนด้วย
กลุ่มอะไรไม่มีกลุ่มก็ต้อง add ไลน์ไปดีไม่มีกลุ่มเราไม่ทำกลุ่ม
เออก็ add ไลน์ไงก็ add ไลน์
มันแปะลิงก์ในนี้ด้วยด้วยเหรอวะ ก็คลิกไปฟินทเวนตี้โฟร์
วินเนอร์ จ็อกเกอร์
วี ไอ พี ไม่ไม่มันก็จะมีอยู่หลายค่ายแต่เว็บแต่เว็บเราอะจะเป็นเว็บแบบโอเคไงเข้าใจป่ะจะเป็นชื่อเว็บจะมีทุกค่ายอะจะเล่นค่ายไหนอะโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยมีหมดสล็อตเอ็กโอ
อ๋อ แล้วแล้วแล้วตัวเองอยู่ค่ายอะไรอ่ะเราอยากอยู่ค่ายตัวเองอ่ะ
อะไรเงี้ยมีหมด เอ้าจะค่ายอะไรเป็นเว็บ มันก็มีหลากหลายค่ายหมายถึงค่ายที่เราชอบเล่นน่ะหรอหรืออะไร
อืม ตัวเองชอบเล่นอะไรสล็อต
เราเล่นแต่สล็อตค่ะเราไม่เล่นบาคาร่าค่ะบาคาร่าเล่นไม่เป็นค่ะ
หรือว่า โอ้โหสล็อตด้วย วันหนึ่งตัวเองได้กี่บาทเนี่ยหรือว่าเสีย
เราไม่ได้เป็นคนเล่นล่ะค่ะเราเป็นเจ้าของเว็บค่ะ
แค่โปรโมท
เราเป็นเจ้าของเว็บเลยค่ะไม่โปรโมทค่ะแล้วก็เป็นคนแจกไพ่ในนั้นด้วย
อ๋อ อ๋อ ใช่เหรอ
อืม
ถึงว่าหน้าคุ้นๆอื้อหือ
เป็นคนแจกไพ่ใน sexy gaming bet
เออถึงว่าล่ะ
จริงป่ะ
หน้าคุ้นๆอยู่อืม
เอานายเคยไปเล่นห้องเราด้วยเหรอ ห้อง
อืมจะไปเล่นเนี่ย
จริงป่ะ
มีโบนัสปะล่ะ
ก็มี
เติมสิบบาทรับร้อยหรือว่าอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่มีโบนัสสูงสุดหนึ่งพันบาท
มีป่ะ
มี
เติมสิบบาทรับร้อยหนึ่งแล้วก็ทำได้กี่บาททำสองร้อยถอนได้ร้อยหนึ่งหรือว่าไง
ไม่ต้องทำ turn ค่ะดีโบนัสฟรีให้ทุกการเติมใช่
จริงไหมเนี่ย เอาเติมสิบบาทปุ๊บได้ร้อยหนึ่งปุ๊บคือเล่นได้สองสามร้อยเราก็ถอนได้เท่านั้นเลยใช่ไหม
ถอนถอนได้เลยค่ะใช่ไม่ต้องทำเทิร์นค่ะ
โอ้โหบางที บางทีเราเล่นบางทีเราเล่นเติมสิบบาทรับร้อยหนึ่งโอ้โห
บางทีทำ turn เยอะมาก
ได้พันหนึ่ง พันหนึ่งถอนได้ร้อยเดียวเองโอ้โหเสีย
ใช่บางทีต้องทำ turn เยอะถ้าแบบว่ารับรับมาเยอะอะบางทีทำ turn เยอะพวกที่เว็บทำ turn เยอะๆอะขี้เกียจ
อ๋อ
ส่วนมากอะเวลาเราไปเล่นเราไม่ค่อยเล่นหรอกเราจะแบบว่าแบบว่า
อืม
ต้องไปทำงานไงต้องแจกไพ่อะก็เห็น green screen ข้างหลังปะเราเป็นออนทำออนไลน์ไปเลยเป็นทำออนไลน์ไปเลย
อืม ใช่อ่ะ
ใช่ แล้วเขาจะบอกอยู่ว่าเนี่ยเวลาเนี้ยเป็นห้องเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปแจกไพ่เออแต่จะเป็นเวลาประมาณบ่ายส่วนมากจะเป็นบ่าย
นะ แต่แต่ส่วนมากมันจะเป็นห้องรวมไม่ใช่เหรอแต่ตัวเองเป็นห้องเดียวเหรอหรือว่าไง
ก็เป็นห้องเดียวด้วยห้องรวมด้วยก็แล้วแต่ส่วนมากก็แบบว่าช่วงโควิดไง
อ๋อ
เขายังไม่ให้ไปเอ่อที่บ่อนไง ใจปะ
อืมทำไมยังไม่เซียนพอใช่
ตอนเนี้ย ไม่ ก็เราจะบอกอยู่ว่ามันโกงแล้วก็สบายเวอร์ชัน
เติมทูเลตได้มันอ่ะ
เติมได้หมดทุกช่องทางธนาคาร True Wallet หรือว่า
ไหนอ่ะไหนเอาเอาไหนเอาเว็บมันดิเอาเว็บมันดิ
อะไรของนาย นายก็ add เรามาสิ
อ่ะ add อะไรก็ว่ามันดิเธอชื่ออะไรอ่ะ
เอานายจะให้เราบอกลิงก์ไปได้ไงใน add ไม่ได้อ่ะเราก็นาย add มา
อ้าว
เดี๋ยวเราบอกลิงก์ไปแล้วนายก็ทักมาเดี๋ยวเราก๊อปลิงก์ให้
ก็ทัก อ่าโอเค คือคือเติมโบนัสมีไหมเนี่ย
ก็มีโบนัสสูงสุดหนึ่งพันบาทแล้วก็คืนยอดเสียทุกสัปดาห์
อือแล้วขั้นต่ำเติมกี่บาทเติมกี่บาทก็ได้ใช่ไหม
เติมกี่บาทก็ได้ค่ะไม่มีขั้นต่ำในการเติม
อืม
ทักไลน์ไปแอดมินเขาจะตอบเลยทันทีนายทักเรามาด้วยนะเดี๋ยวเราส่งลิงก์ไป
อืม แอดมินก็คือเธอใช่ไหมที่ตอบอ่ะหรือว่าคนอื่นตอบ
มันก็จะเป็นคนอื่นตอบค่ะคนเราจะอยู่คนละหน่วยงานกันไป
อ้าว แสดงว่าตัวเองก็คือเป็นคนดึง หาคนเล่นมาแล้วก็เพื่อที่จะตัวเองจะได้
ไม่ไม่เราไม่ต้องหาคน เราไม่ต้องหาคนเล่น
เพื่อที่จะตัวเองจะได้โบนัสใช่ไหม
ไม่เอาเราไม่เอาโบนัสเราไม่ได้หาคนเล่นเราก็บอกอยู่ว่าเราแบบว่าเออเป็นพวกแบบว่าแบบยังไงอะแจกไพ่เราก็แบบว่าแค่แบบว่าทำงานในเว็บนี้เฉยๆเราไม่ได้เกี่ยวว่าเราต้องเป็นแอดมินแอดมินก็ส่วนในเครืออีกเครือหนึ่งแอดมินก็จะทำงานในอีกเครือหนึ่ง
วันหนึ่งกี่ทำทำกี่เวลาเนี่ยวันหนึ่ง
อะไรนะ
วันหนึ่งกี่เวลาเนี่ยทำกี่กะ
สองค่ะสองเวลา
กะไหนกะไหนนะ
เวลาละสองชั่วโมง
ตอนไหน
เราจะทำแค่เวลาบ่ายโมงกับช่วงประมาณสี่ทุ่ม
สี่โมงเย็นสี่โมงเช้า
สี่ทุ่มไงสี่ทุ่มหรือสี่โมงเย็นอะไรอะบ่ายโมงกับสี่ทุ่มเธอเออปะเนี่ย
อ๋อ อ๋อใช่เหรอ อยู่กับใครวะเนี่ยอยู่กับผัวเหรอ
อยู่คนเดียว
ใช่เหรอนะ
ไปแล้วนะ
อ่าอ่าโอเครู้เรื่อง
ไอ้เหี้ยกูมันก็คุยอะกูเป็นงานเป็นการเลยเนาะ อี
เฮ้ย cast เกมป่ะครับคนไอ้นี่เกมหรือเปล่าเนี่ย
cast เสร็จแล้วค่ะแต่อยาก cast หน้าเธออะเออไม่ใช่หรอกหยอกหยอกหยอก
ไม่ไม่จริงๆถามจริงๆ cast เกมหรือเปล่าครับ
cast เสร็จแล้วค่ะเกมอ่ะติดตามเพจได้นะคะ
อืม แอดไว้ก่อนเพจชื่ออะไรครับผม
เพจชื่อ Sweetjan game ค่ะ ใน Facebook ค่ะ
เดี๋ยวถามก่อนลืมลืมลืมถามว่า
ถามอีกแล้วถามอีกแล้ว
เกมอะไร
พับจี Mobile ค่ะ
เกมอะไรครับ พับจีเหรอ
ใช่
ความจำไม่ถึง แต่ก็เล่นไม่เป็นด้วย
พี่ผมอยากสมัครบ้างอะถ้าอยากสมัครคลิกลิงก์เลยค่ะทุกคนไม่มีขั้นต่ำในการเติมนะคะ คืนยอดเสียทุกสัปดาห์ฟินยี่สิบสี่ วี ไอ พี ฝากถอนโอนไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทักไลน์แล้วก็บอกว่ามาจากพี่โบนัสฟรีสูงสุด หนึ่งพัน บาทค่ะทุกคน โอเค
เฮ้ยมีขี้รักแร้ด้วยอ่ะคนสวยมีขี้รักแร้ด้วยเหรอ
มีขี้รักแร้อะไรล่ะ
เฮ้ยคนสวยมีขนรักแร้ด้วย
เอาคนเราก็ต้องมีขนรักแร้ป่ะ
<laughs>
ไม่ได้ถอดมาสองไม่ได้ถอดมาวันหนึ่งไง
เฮ้ย
มันก็มีบ้างอะไรบ้าง
เฮ้ย
เราถอดไงเราไม่ได้แว็กไง
ไม่ได้ไม่ได้ถอนมาวันหนึ่งเมื่อกี้ทำไมเห็นมือมันยาวจังเลย
ยาวบ้าอะไรวะ มาหาว่ารักแร้กูยาวอีกเออรักแร้ขาว ขาวเนียน
คือขาวอ่ะเนียนแฮะ
มาหาว่ารักแร้กูดำเสยเพราะมองผิดเป้าเมื่อกี้เห็นสายอันนี้เป้า
เฮ้ย น่าน่าจะใช่มั้ง
มองผิดแล้วแหละ
ไอ้นี้ทำไมไม่สักให้เป็นตัวเป็นตนอ่ะทำไมไม่สั่งให้เป็นตัวเป็นตนอ่ะครับ
เอาเขาเรียกว่างานโอซาคุค่ะแบบเนี้ย นายไม่เคยเห็นคนสักหรอผู้หญิงก็สักกันเยอะนะช่วงเนี้ยเพิ่งมาฮิตกันเราสักเมื่อเมื่อสี่ปีที่แล้ว
อืม ไม่ก็คือเห็น
มันคนละงานกันค่ะที่ขักสักแบบเต็มๆที่ผู้ชายเขาสักกันเขาจะเรียกอีกงานหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่างานโอซาคุค่ะ
ที่เหลือมันที่เหลือมันก็พอดูได้นะแต่ไอ้ปะการังนี่เราไม่เข้าใจไง
อันนี้ไม่ใช่ปะการังค่ะอันนี้คือต้นตะบองเพชรแบบพันปีคนเรามันก็ต้องมีชีวิตชีวาที่ยาวนานแบบว่าเหมือนต้นตะบองเพชรก็คือว่าเออ
เอาเหรอ ไอเรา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 นึกว่าแต่ต้นต้นต้นสาหร่ายทะเลอ่ะ
ใช่ ไม่ไม่ใช่ถ้ามองดีๆมันเป็นต้นตะบองเพชรจะเป็นต้นตะบองเพชรอีกแบบหนึ่งค่ะเราจะแบบว่าเราทุกลาย
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบสี่แล้วค่ะ
อ๋อเป็นพี่แค่ปีเดียวเอง
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่ไหน
เป็นคนชลบุรีเออไม่ใช่เป็นคนอุดรค่ะแต่มาอยู่ชลบุรีค่ะตอนเนี้ย
อ๋อก็อยู่ใกล้อยู่นะ
ทำงานเหรอคะเนี่ยหรือว่ายังไงกำลังไปทำงานเหรอ
ใช่ครับรอรอให้พวกพี่พี่ตื่น
อ๋อ อ๋อแต่เราตื่นก่อนเราก็เลยสวายเวอร์ชั่นหาสาวคุย
ก็ไม่นะก็ก็เล่นแบบหาคนเล่นเกมด้วยอย่างเงี้ย
add ไปแล้วบอกว่ามาจากแจนเลยค่ะ cap cap อ่าอ่าไอ้นี่เลย cap อ่า stream แจนไปเลยนะ cap stream cap อ่าหน้าจอไปเลยอะคือ cap อะไรก็ได้ที่บอกว่ามาจากแจนอะ Sweetjan game อะ cap cap เพจแจนไปก็ได้แล้วบอกว่ามาจากอ่าพี่คนนี้ครับเพราะว่าเขาจะถามอยู่แล้วว่าว่ามาจากไหนเพราะว่าถ้าบอกมาจากแจนก็เนี่ยแหละ รับโบนัสฟรีสูงสุดหนึ่งพันบาทไม่มีขั้นต่ำในการเติมค่ะ
หน้าหน้าโคตรสวยเลยอ่ะหน้าคมอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่คมหรอกหน้า
แต่เสียอย่างเดียวอ่ะ
นมโต
แต่เสียอย่างเดียวที่เธอที่เธอไปสักต้นอะไรไอ้ต้นสาหร่ายทะเลเนี่ย
ไม่เสียหรอกคนเราไม่มีเสียหรอกสักไปมันก็ต้องแบบว่ามันก็แล้วแต่คนมองอะเนาะแต่ถ้าเราไม่สักเราก็จะว่าเราจะเป็นอีกแนวหนึ่งเราจะเป็นแนวแบบว่าใสๆเลยแหละ
อืม
สวยๆแบบคมๆไม่เป็นไรค่ะ
ให้เราไปสักให้ไหม
สักเราชอบเข็มใหญ่นะถ้าจะมาสักให้เราเราชอบเข็มใหญ่
เฮ้ย สักปูนหรือสักอะไรไม่โอ้โห
สวัสดีค่ะคุณเพ่
นี่ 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 สวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะ
ใช่เอาไปอวดพี่เขาเสยคืออะไรอ่ะเดี๋ยวพี่เขาก็สวายเวอร์ชัน
โอ้ ไง ยิ้มสิยิ้มสิเธอ
ฮะ
นี่
อะไร
ยิ้มสวยเอาใจเราไปเลย
อ๋อนึกว่ายิ้มเสือไปเลยห้าร้อย <laughs> เราไปก่อนเธอเรารับเพื่อนเธอเราไปก่อนเราไปทำงานก่อนเธอเราต้องไปทำงานแล้ว ไปทำงานก่อนนะ
รับแอดหน่อยสิเอ้ยรับแล้วเหรอ
รับไปแล้วค่ะรับไปแล้วค่ะจุปุจุปุ
อ่า เดี๋ยวว่าง
ติดตามแล้วเพราะอยู่ชลบุรีขอบคุณนะคะทรงโจรน่าโดนตะล่อมขอบคุณค่ะทรงโจร สาหร่ายทะเลสัตว์โคตรดีอ่ะพี่ชื่อพี่ชื่อแจนค่ะโหรีวิวหลังคาบ้านให้กูดูอีก งงมาก ขอบคุณน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นเนี่ย คอมเมนต์สติ๊กเกอร์เยอะมากเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
อ่าเล่นเล่นเล่นไอ้นี่อยู่เล่นบาคาร่า
อ๋อ
ใช่
นอนยังอ่ะ
ยังไม่นอนนะไม่ได้นอนมาสิบวันละ จริง
ทำอะไรไม่นอน
ดีดค่ะดีดอืม
อืม
อยู่อำเภออะไรครับชลบุรีอยู่บางแสนก็น่าจะรู้นะอืม บางแสนใครๆก็รู้จักอ่ะ บางแสนใครๆก็รู้จักนะคะคนดู โสดโปรดจีบนะครับ ไอ้เฮียลุงถือก็ไปลุงแม่งหยิ่งวะ อันนี้รีวิวเพดานบ้านให้ดูหรือไงนะ สวัสดีค่ะไม่ตื่นไปเรียนเหรอคะหนูเปิดเรียนยัง
อุบัติ เปิดเลยครับแต่ว่า อุบัติเหตุนิดนึงครับ
อ๋อก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนอะหรอสู้ๆนะคะ
ครับ
ขอให้หายไวๆเนาะ
ครับครับ
รีวิวรีวิวห้องอ้าวไอสัตว์เด็กน้อยไอ้เฮียไม่อยากคุยกับกูมึงก็บอกตรงๆดิวะ
สวัสดีครับคนสวย
สวัสดีค่ะไม่ตื่นไปทำงานเหรอคะเนี่ย
อะไรนะ
ไม่ยังไม่ตื่นไปทำงานอีกเหรอคะเนี่ย
ยังเองแต่เดียว
กูว่าอีกสักพักมันให้กูดูดูดู ดูห่ำไอสัตว์
ดูหำไหม
ไม่ดอ
ทำไมอ่ะ
สวายเวอร์ชันมากๆ อืมอืมอืมคนนี้น่าจะโอเคสวัสดีค่ะหนุ่มหล่อ
สวัสดีครับ เอ้ยลายสวยจัง
ขอบคุณค่ะ ที่จริงเราก็สวย
ทำอะไรอ่ะตื่นเช้าจังเลย
ยังไม่นอนเลยค่ะทำงานอยู่ค่ะ
ทำงานเลยครับ stream เกมอะครับ
stream เกมด้วยค่ะแล้วก็แบบว่าเออ นั่งปั่นบาคาร่าค่ะหาเงินค่ะ ยุคโควิด
stream stream อยู่ครับเนี่ย
ไม่ได้ stream ค่ะ
ไงเปล่า
เพิ่งลง stream ไปค่ะลง stream ไปอ๋อตอนช่วงประมาณหกโมงเช้า
อืมเล่นเกมอะไรครับ
เล่นหลายเกมค่ะ พับ จี Free Fire
อืมครับครับสู้ๆครับสู้ๆครับ
ใช่ เหมือนรออ่ะจริงมาบอกกูสู้เดี๋ยวกูจะล็อกหน้าให้ด้วย เนาะคอนโด หอยเหงาบ้างบางทีนะคะสวัสดีค่ะหัวหยอง
รั่วละ
<laughs> ไอ้ห่าลากเสียงสองก็มา ขอเจอคนดีๆเดี๋ยวดิ เออเจอแต่อะไรก็ไม่รู้รีวิวหลังคาบ้านให้กูดูอีกแล้วโอ้ รีวิวทำไมหลังคาบ้านกลัวไม่รู้หรอว่ามีหลังคาบ้านอ่ะอืม นะ
มีวันนี้ขึ้น stream ไหมเนี่ย
รีวิวผมรีวิวหลังคาบ้านอะไรก็ไม่รู้แต่ละคนขอสูตรบวกหน่อยครับไม่มีสูตรบวกค่ะเพราะว่าแจนไม่เล่น ไม่เล่นบาคาร่าจะเล่นสล็อตอย่างเดียว ถ้าสูตรบวกก็ไปสูตรเฮียเลยค่ะแต่สูตรเฮียหมดตูดกันมาเยอะแล้วนะคะฉะนั้นใช้สูตรตัวเองดีกว่าในการบวกบาคาร่า สูตรบวกก็เป็นอ่าเป็นสูตรอ่าสูตรตัวเองดีกว่าค่ะพูดเลย เอาไปสูตรตัวเองดีกว่าค่ะอย่าไปชื่ออย่าไปชื่อเชื่อสูตรคงสูตรเฮียนะ หมดตูดเพราะสูตรเฮียมาเยอะแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณครูตื่นไปสอนเด็กแล้วค่ะเอานึกว่าคุณครู
สวัสดีค่ะ
อ๋อยทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย
กำลังเดินทางทำงานค่ะ
อ๋อโอเคค่ะขอให้ทำงานนะมีความสุขนะคะจุ๊บจุ๊บ ไม่กวนพี่เขาละไม่อยาก ไม่อยากไอสวายเวอร์ชันขอคนดีๆหน่อยดิเจอแต่อีหยังก็ไม่รู้วันเนี้ย ไปเรียนได้ละไปเรียนได้ละโสดอะไรกันเนี่ยเออ ตั้งใจเรียนหนังสือไปเถอะโสดอะไร โอ้โห อะไรเนี่ยอยู่บนรถรับส่งนักเรียนมาวะเนี่ย เอ้าอะไรของเด็กน้อยวะ อีเนี่ยเด็กน้อยแม่งเหมือนเหมือนออกอะเหมือนออกอะเดี๋ยวจะโดน สวัสดีค่ะหนูหนูน้องๆ สวัสดีค่ะ เข้าแถวเคารพธงชาติยังคะเนี่ยจะแปดโมงแล้วอ่ะโอ้โหอายอีกโอ้โหสวัสดีค่ะน้องๆหนูหนู สวัสดีค่ะสวัสดีครับ ทำ ทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย อะไรของหนูๆน้องๆเขาวะโอ้หล่อจังเลยเรียนมไหนกันแล้วครับ อ้าวทำไมไม่มีเสียงวะทำไมไม่ได้ยินเสียงน้องเขาอะ โอ้โหงงมากฮัลโหลสวัสดีค่ะ test เสียงหน่อยจุบุจุบุ ไอเด็กไอเด็กน้อยเมื่อกี้แม่งไม่คุยกับกู โอ้เสียใจ หมดตูดเพราะสูตรเรียเขาว่าเนี่ย สวัสดีค่ะบอส
วันนี้ทำอะไร
ไม่ไปโรงเรียนหรอ
เรียนแล้วจบแล้ว
เอาหรอ ทำไรพี่ก็นั่งเล่นดิพี่เพิ่ง ตื่นเนี่ยกำลังจะไป stream เกมเนี่ย
เล่นเกมไม่หนา
อ่ะ stream เกมที่ห้องดิครับผม
เดี๋ยวไปตีทุกคน
รอใช่หรออยู่ไหนเนี่ย สีชังอะไรวะทำบนเสิร์อะไรวะอ่านไม่ออกว่ะ
นะ เดี๋ยวบาง
เอาหรอ add มาคืออะไรอ่ะคือจะให้พี่รับหรอ add มาต้องออกนะ
รับก็ได้
add มาต้องออกนะ
ฮะ
จะออกปะถ้า add มาต้องออก
เดี๋ยวไปออกเลยเนี่ย
ก็ออกด้วยถ้าเกิด add มาพี่รับก็ต้องออก
ออกยังไงอะ
ก็ออกไงออกเหล็กอ่ะ
อือหือ
เออ ไม่รู้จะ
อยากออกก็บอกมาดิ
อยากออกเปล่า
อยากออกก็บอกมาดิ
โอ้โห ไม่ออกเลยว่ะ นะ กูบอกให้ออก อะไรวะไอ้นี่แม่งพิมพ์กลัวเมียด่าไอ้คนที่พิมพ์พิมพ์อ่ะกลัวเมียด่าชัวร์สไวเวอร์
มึงแบบโว้ยแม่
โอ้โห ว้าวน้อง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 หนูโหนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนวันแรกเป็นเรียนเรียนวันที่สองหรือว่าวันแรกคะเนี่ย
คะ
มาเรียนวันแรกหรือว่าวันที่สองคะ
วันที่สองค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะตั้งใจเรียนหนังสือกันนะคะน้องๆ
ไม่หนักหรอกครับเอาขนุนเอ้ยเอาแตงโมยัดอะ
ตั้งตั้งใจเรียนหนังสือนะคะเอาแตงโมยัดอะไร
ค่ะ
ไอคนผู้ชายอ่ะไอสัตว์ เอาบอกกูเอาแตงโมยัดนม ไอเนี่ยกำลังออกอยู่อ่ะ อู้เจอเดี๋ยวคนรีวิวผมให้ดูอ่ะ ไปโฆษณาซันซิลมะรีวิวผมให้ดูน่ะอืมคืออะไรอันนี้รีวิวบ้านบ้านมีแอร์คือรวยมากเออกูก็รู้อยู่ว่ามึงรวยอ่ะมึงจะรีวิวอะไรกันมากขนาดนั้นวะเนาะอืม อ่ะอันนี้กำลังอ่ะ อ่ะไป
ป้ายป้ายป้าย
พันห้าว่าไงอ่ะไป อ่ะ อ่ะโยกหน่อยวัยรุ่น อ่ะโยก อ่ะไป อ่ะช้าแล้วไป อ่ะ
เก้าอี้จะพังแล้วนะแม่
<laughs> กูก็แบบออกกับน้องเขาอ่ะอืม คืออะไรของกูวะไอ้เหี้ยกูจะหลุด นี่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 ว้าวสวัสดีค่ะเหมือนเคยเจอกันมาก่อนเลยอ่ะ
ว้าว เจอที่ไหนอ่ะ
เมื่อวานเปล่าจำได้อยู่
ใช่เปล่าเจอตอนไหน
ตอนที่คุยในเอลซ่าอ่ะ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
<laughs> เอ้ยเมื่อกี้โคตรเหี้ยเลยกูไอ้สัตว์กูทำอะไรลงไปวะทุกคนอืม ไม่ไปเรียนเหรอคะหนู มีค่าเทอมย่างอ้าว เรา รีวิวหลังคาบ้านไม่คุยค่ะรีวิวหลังคาบ้านไม่คุย ลุงติดข้อหมูติดต่อมาบ้างยังโอ้โห
Hello good morning.
เอาหอเด็กน้อยอะไรวะใส่ท้องใส่โคตรใหญ่เลยทำงานอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเด็กน้อยอะไรเราเป็นเน็ตไอดอลไม่รู้จักเราได้ไงเนี่ย
เอาเหรอ ใช่ป้าเน็ตไอดอลจริงเหรอวะ
ติดตามเราด้วยนะเฟซออนนิวรังสิต
เฟซไหนนะ
บอสออนนิวรังสิตผู้ติดตามสี่แสนคนถ้าไม่ใช่เฟซปลอม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลองค้นหาก่อนว่าจริงเปล่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปัดนะ ชื่ออะไรนะ
บอสออนนิวรังสิตผู้ติดตามสี่แสนคนถ้าไม่ถึงสี่แสนเฟซปลอม
บอสออนิว เออถ้าไม่ถึงถึงสี่แสนคนกระทืบหน้าป่ะเดี๋ยวบอกให้คนสี่ร้อยกว่าคนกระทืบหน้าให้ด้วยตอนเนี้ย
รังสิต ถ้าไม่ถึงสี่แสนเฟซปลอมนะจ๊ะ
บอสออนิวคนไม่หาไม่เจอเนี่ยจริงปะเนี่ยอูเธอเธอ
เขียนไปธนาธรนามดิ
เธอโกหกเราแล้วหน้าตาอย่างเธอบอสมีแต่บอสรังสิตเนี่ยเป็นเพื่อนกันอยู่เนี่ย
เจอยัง ไหนไหนไหนขอดูรูปก่อน
คนละ คน คนละคนแล้วแหละอือบอสอะไรบอสอะไร
คนเดียวกันนี่ตัดผมสั้นคนเดียวกันไปดูด้วยมีรอยสักอยู่นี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 ่
ไหนไหนถอดเสื้อดูรอยสักหน่อย บอสออนิว ออนิว
อ้าวอ้าว
ไหนว่ารอยสัก
ใช่ปะล่ะ
ใช่เหรอรอยสักแค่นั้นเพื่อ
ใช่เปล่า อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าว
ไหนรอยสักอะไรแค่นี้นึกว่าจะเต็มตัวโอ้โห
โอ้โหนี่นี่นี่ก็มีนี่นี่นี่
ใช่เปล่า
ใช่ใช่เดี๋ยวและกับ
ธนาธรนามดิตอะไรเนี่ยเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
very good
โอ้โห
ใช่
ผู้ติดตามจริงมะเนี่ย สี่แสนแปด
แล้วมาทำอะไรตอนเช้า
สี่แสนแปดหมื่นสามพันคนเนี่ยกูว่าสร้างมา
แล้วมาทำอะไรตอน ไม่แล้วทำอะไรเนี่ยแต่เช้าเลยเนี่ย
ดู โพสต์รูปเจ็ดนาทีมีคนไลค์อยู่หนึ่งคนใช่เหรอวะ คนหล่อน้องๆหนูๆ
อะไรเฟซไหนเนี่ยเฟซไหนแล้วคุณเฟซไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ใช่ไม่ไม่รู้ว่าใช่เปล่าน่าจะ
ไลฟ์ผมไม่มีหลักร้อยนะไลฟ์ผมไม่มีหลักร้อยนะ
โอ้เจอคนดังว่ะทุกคนลองคนคอมลองคอมเมนต์ไปดิว่าถ้าใครเจอสแคทมาให้พี่ดูด้วย
เฮ้ยเราไม่ได้มีเราไม่เคยมีไลค์ถึงร้อยเรามีถึงพันนะพันกับหมื่นขึ้นนะ
ใช่เปล่านายรับเพื่อนเราดิตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าจริงอ่ะอืม
ไหนวะ ไม่มีอ่ะ
เนี่ยแสดงว่าคนละเฟซกันแล้วแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองค้นหาในโทรศัพท์ดู จริงปะวะขอดูผู้ติดตามสี่แสนกว่าคนดิ
โอเคเดี๋ยวไปติดตามให้แล้วกันเป็นอะไรเนี่ยเธอเป็นอะไรเนี่ย
เป็นคนดิจะเป็นอะไรอ่ะเป็นคนดิ
เธอเป็นอะไรยูทูบเบอร์หรือว่าอะไรเราเป็นดีเจดีเจบอส
เราเป็นอ่อมยูทูบเบอร์ไม่เราไม่ได้ไม่ใช่ยูทูบเบอร์เขาเรียกว่าสตรีมเมอร์เออสตรีมเมอร์
ยินดีที่ได้รู้จักครับผม
เราเป็นสตรีมเมอร์ตอนนี้คนดูนายอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าคนเราไลฟ์สดอยู่
เราไลฟ์สดสองนาทีก็คนดูเกือบพันแล้วอ่ะ
เราก็เราก็พันแต่ตอนนี้เด็กน้อยไปเรียนแล้ว
เฮ้ยเราทะเลาะกันเลยเราต่อยกันเลยไหม
ไม่ไม่ไม่ต่อยไม่ต่อยเราไม่ต่อย
โอเคครับ
โอเคค่ะยินดีที่ได้เจอกันค่ะอืม
อ่าขอให้ ขอให้ผู้ติดตามเยอะๆนะครับ
ผู้ติดตามประมาณแสนกว่าคนแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
งานเยอะด้วยโอเคครับบ๊ายบาย
ใช่เหรอวะมันโม้วะทุกคนกูว่าแม่งโม้เนาะไอ้เหี้ยโม้กูมึงมึงใครค้นหาแม่งเจอบ้างไอ้สัตว์ กูยังไม่เจอเลยกูค้นหาไม่เจออันนี้คือค้นหาจริงอยากรู้อ่ะอยากรู้อืม เนี่ยเนี่ยแคปแคปหน้าคนดังไว้ก่อนใส่ทองใส่ทองเส้นโคตรใหญ่อ่ะสงสัยเหลือจัดอ่ะเออ พี่มียังไม่โชว์เหลือเลยว่ะเออน้องๆหนูๆเออ โชว์เหลือไม่ค่อยอยากโชว์เหลือว่ะช่วงนี้โชว์จนบ้างอะไรบ้างโหเดี๋ยวคนหาว่าเหลือเขาไม่โดเนทดาว นะ สวัสดีคนดูที่เพิ่งเข้ามานะคะใครค้นหามันเจอบ้างไอเน็ตไอดอลเมื่อกี้ไอสัตว์เนี่ยไอดอลเฮียอะไรมานั่งเล่นในนี่ ว่าไม่ใช่หรอก เน็ตไอดอลผู้ติดตามสามแสนกว่าคนนะครับน้องๆหนูๆทำไมล่ะอ่า ใช่ปะวะเชื่อเลย ใครเชื่อใครเชื่อ ใครเชื่อใครเชื่อเหมือนพี่บ้างใครเชื่อเหมือนพี่บ้างพี่ไม่ได้เชื่อแม่งหรอกนะเมื่อกี้แม่งปั่นกูไอ้เหี้ย ปั่นเหมือนเหมือนแบบเหมือนอึมอ่ะเหมือนอึมอ่ะ นี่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 
อ๋อนี่สสตรีมเมอร์หรือเปล่าวะ
ใช่ค่ะสตรีมเมอร์ค่ะ
เอาช่องอะไรอ่ะ
ช่องสามค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวไปดู
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
หล่อจังเลยอ่ะอืมอยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่จังหวัดเลยครับพี่อยู่จังหวัดไหนอ่ะ
อยู่อยู่ชลบุรีค่ะแต่ตอนนี้แบบเอ่อเกิดที่อุดรมาอยู่ชลบุรีอะค่ะ
เอาแล้วทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำอะไรอยู่
หาผู้ชายคุยอยู่ค่ะหาคนที่โดนใจกินเด็ก
เอา กินเด็กด้วยโอ้โห
ใช่ค่ะชอบกินเด็กค่ะ
แล้วพี่พี่ พี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ
พี่อายุเท่าไหร่อะ
อายุยี่สิบสี่แล้วค่ะหากินเด็กอยู่ชอบกินเด็ก
อ๋อโอ้ลายลายสวยว่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> น้องเขาเสียอาการอ่ะทุกคน
โอ้โห
น้องเขาเสียอาการ กูว่าคุณลุงคนนี้แม่งเหลาบอกโชค เหงาเหงาเราบอกโชคไว้เอาหน่อยไวเล่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับ
นางแวนค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจานค่ะ
วัดคือหมักแต่ไล่สัก นี่
นี่ว่าไม่ได้มาร์กลายสักหรอกมาร์กตรงอื่นมากกว่าปะ
อะไรนะ
มาร์กตรงอื่นมากกว่าปะ
ชอบดิ
ที่มันออกในเฟซ
โอ้โห ทำอะไรอ่ะ อยู่กับใครอ่ะ
อะไรออกใน Facebook อะไรออก
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ
พี่เขาพูด
ไล่ในเฟซบุ๊ก
อ๋อรู้แล้วอะไรออกอ่ะ
เฮ้ยรู้อะไรกันนี่
ลองลองถามเขา
มึงว่างดีมึงเดียง
ใช่ไหมที่เขาเขาเปิดแอปใน Facebook ใช่ไหม
ชอบจังเลยลายสักอ่ะ
รู้ได้ไงว่าเปิดแอปใน Facebook เคยดูหรอ
อ๋อเบิ่งน้ำแง่ใช่
นี่นี่ช่างสักนี่นี่ช่างสักลาย
อุ๊ยโคโอ้อยากดูลายอ่ะเปิดให้ดูเลยเจ
นี่นี่ดูดูแค่นี้ก็พอแล้ว
โอ้โคตรเท่อ่ะอืม
อะไรเกาะ
อะไรเกาะ
โอ้ยพี่มันจะล้นแล้วพี่
อะไรล้น
พี่อ่ะ
เดี๋ยวจะไปแคป
อะไรเกาะอะไรเกาะ
ไม่มีอะไรเกาะค่ะ
โอ้ยอย่ากัดอย่ากัดปาก
แล้วพี่
โอ้ พี่หอมโผล่แล้วพี่
อยากโดนแทงไหม